หลังจากที่ผมติดตั้งกระเบื้องห้องน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะเตรียมสุขภัณฑ์ที่จะใช้ในการติดตั้งในห้องน้ำนะครับ ผมก็ตรงไปที่ MEGA HOME ใกล้บ้านที่สุดเลย โดยช่วงนี้นะครับ MEGA HOME มีงานที่ชื่อว่าถูกชัวร์ช่างต้องมา MEGA HOME ครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ในงานเนี่ยก็จะมีสินค้าที่ลดราคานะครับ สูงสุดเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงสมาชิกนะครับที่เป็นช่างก็ลดทันทีเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สมาชิกโฮมการ์ดนะครับก็จะมีคูปองส่วนลดเนี่ยสูงสุดถึง แปดร้อย บาทนะครับก็โดยโซนแรกที่ผมไปเลยก็จะเป็นโซนของห้องน้ำแล้วก็สุขภัณฑ์นะครับ ก็จะมีพี่ๆพนักงานเนี่ยช่วยคอยแนะนำให้ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นฝักบัวนะครับ สายฉีดชำระ ราวแขวนผ้า หรือว่าจะเป็นกระจกเนี่ยที่นี่ก็มีนะครับ ให้เราเลือกซื้อแบบครบเลยนะครับ ในส่วนของตัวสุขภัณฑ์นะครับของห้องน้ำชักโครกนะครับ ก็มีหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้นะครับ มาที่นี่เนี่ยคือจบเลยนะครับ อ่างล้างหน้าต่างๆนะครับ ก็มีให้เราเลือกซื้อจนครบเลย ผมก็ซื้อที่นี่จนครบทั้งหมดที่จะใช้งานเลยนะครับหรือว่าท่านใดนะครับจะมาดูสินค้าในโซนอื่นๆนะครับ เช่นเครื่องมือช่างเนี่ยก็มีครบทุกอย่างนะครับ ครบทุกแบรนด์ดัง มีหลากหลายเนี่ยให้เราเลือกใช้อุปกรณ์ที่ใช้กับเครื่องมือช่างนะครับ งานไฟฟ้างานประปา หรือว่าจะเป็นวัสดุเกี่ยวกับงานก่อสร้างทั่วไปเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับ ท่านใดนะครับกำลังจะปูกระเบื้องที่บ้านนะครับ ที่นี่ก็มีกระเบื้องเนี่ยให้เลือกมากมายเลยครับ มาที่นี่เนี่ยได้กระเบื้องกลับไปใช้อย่างแน่นอน ใครกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ ประตูหน้าต่างเฟอร์นิเจอร์นะครับก็มีให้เราเนี่ยเลือกใช้รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็มีครบหมด ทีวีนะครับ แอร์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะครับ มีครบอย่างแน่นอน หลังจากซื้อสุขภัณฑ์นะครับ หรือเครื่องใช้ในห้องน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เดินนะครับ โซนต่างๆที่ MEGA HOME เสร็จนะครับ ผมก็มาเช็คบิลที่เคาน์เตอร์นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายจริงๆเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยนะครับแต่โชคดีนะครับ ผมมาในช่วงของงานถูกชัวร์ช่างต้องมา MEGA HOME ครับ ผมก็ได้ส่วนลดรวมถึงคูปองนะครับของโฮมการ์ดด้วยนะครับ สรุปแล้วผมจ่ายเงินไปแค่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ได้ส่วนลดไปเกือบถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ท่านใดนะครับกำลังทำงานช่างหรือว่าสร้างบ้านอยู่นะครับ มาที่ MEGA HOME เนี่ยนะครับ จ่ายเงินไม่เยอะนะครับ แล้วก็ได้ของอุปกรณ์ไปแบบครบๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้สุขภัณฑ์รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆในห้องน้ำมาครบแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ ว่าผมจะติดตั้งสุขภัณฑ์ในห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ